รู้รักภาษาไทย สนองความห่วงใยในพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว
วุฒิหรือวุฒิ วุฒิเขียนวอแหวนสระอุทอผู้เฒ่าสระอิ มาจากภาษาบาลี วุฒิเขียนวอแหวนสระอุทอมณโฑทอผู้เฒ่าสระอิ เมื่อภาษาไทยนำมาใช้ ตัดตัวทอมณโฑซึ่งเป็นตัวสะกดออก อ่านว่า วุฒิหมายความว่าภูมิรู้ ความเจริญ ความงอกงาม ความเป็นผู้ใหญ่ คำนี้ถ้าเป็นส่วนท้ายของคำสมาสออกเสียงว่า วุฒิเช่น ชาติวุฒิ วัยวุฒิ คุณวุฒิ ถ้าเป็นส่วนหน้าของคำสมาสออกเสียงว่า วุฒิ เช่น วุฒิสภา วุฒิบัตร วุฒิภาวะ